สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับได้เวลาเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ มุ่งหน้าสู่ อำเภอโนนนารายนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องกะ เอฟ ซี แฟนคลับ สาย บุญครับ สายบ่าวโทน สาย พลังเงียบ กะหลังจากที่ มีนะครับ มาลัยน้ำใจมาลัยทิพย์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วกะ ยังมีมาลัยน้ำใจมาลัยทิพย์ให้คนรอบข้างน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ นี่กำลังกินข้าวครับพี่น้องเพื่อที่จะเดินทางนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปมอบ น้ำใจนะครับ มาลัยน้ำใจให้กับ ทีมงานหลังบ้านนะครับ ก็คือประวันนะครับ จากพ่อจักรีนะครับ อ่าพ่อจักรีนะ ทีมงานหลังบ้าน
โทรศัพท์เสียอยู่เนี่ย
เสียแล้วเนาะเอาไว้วางสถิตอ่ะพ่อจักรีให้หนึ่งร้อยบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะให้ร่ำร่ำ
ให้ทีมงานหลังบ้าน
รวยๆค่ะ
นี่ครับพี่น้อง นี่แหละคือความหักแพงครับ คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คนที่คอยคิดดีทำดีกับครอบครัวของน้องนะครับ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆตามมานะครับ เพิ่นเห็นเพิ่นรับรู้ว่าเฮา คิดดีทำดีกับครอบครัวน้องนะครับ ก็จะ เพิ่นก็ บ่ถิ่มบ่ปานะครับ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ เพิ่นก็ซอย สนับสนุนนะครับ มีน้ำใจให้กับคนรอบข้างนะครับ
ยังไม่เห็น
แล้วก็จะมีจาก พ่อนพรัตน์นะครับ
ไม่รู้มันอยู่ไหนโทรก็ไม่ได้ยินเสียง
พ่อนพรัตน์นะมอบไอ้ น้ำใจให้น้องอุ๋งอิ๋งไปเมื่อประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้ว หลังจากนั้นอีกสองมื้อนะครับ เพิ่นก็ได้มอบ ให้บ่าวโทนนะครับ แล้วก็ให้ครูมอนอิงนะครับ แล้วก็ให้ ช่างแต่งหน้าแองจี้นะครับ คนละสองร้อยบาทนะครับ เป็นกำลังใจในฐานะที่เฮาคอยดูแล บ่าวโทนคอยดูแลไอ้ เรื่องต่างๆนะครับ คอยเป็นธุระจัดการให้กับ พ่อนพรัตน์นะครับ ในการ มอบ มาลัยน้ำใจให้น้องอุ๋งอิ๋งหรือว่า วัตถุมงคลจังซี่นะครับ เรื่องบัตรเรื่องอิหยังต่างๆนะครับ แล้วก็คอยดูแลน้องๆหลังบ้านนะครับ อีกคนนึงก็คือครูหมอนอิงนะครับ พี่น้องที่คอยดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง คอยติดตามดูแล หน้างานนะครับ บนเวทีจังซี่นะครับคอยดูแลคอยปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพอนพรัตน์ก็มองเห็นว่าครูหมอนอิงช่างดูแล ไอ้ น้องอิงได้ดีเยี่ยมนะครับก็มีน้ำใจให้อีกหนึ่งคนก็คือช่างแต่งหน้าแองจี้นะครับที่เนรมิตความสวยงามให้กับน้องอิง ในแต่ละวันนะครับพอนพรัตน์เพิ่นก็มองเห็นนะครับก็ได้มอบคนละสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเขาจะมอบ เพราะว่าวันนี้ครูหมอน มาขึ้นรถตู้เดินทางพร้อมกันนะครับ แต่ว่าช่างแองจี้ทีมงานจะเดินทางไปรับ อยู่ที่บ้านพลคอนะครับ เพราะว่า เดินทางไป โนนนารายณ์มื้อนี้นะครับก็ สิผ่านบ้านพ้นคออยู่นะครับพี่น้อง เดินทางผ่านบ้านพ้นคอนะครับก่อนที่จะ ไอไปงานก็จะแวะไปรับช่างแองจี้อยู่ที่บ้านนะครับบ้านพ้นคอนะครับ
แม่เราหูอยู่ว่าบ่ได้เอาไปใส่หูว่าอยู่หน้าแต่ว่าบ่อยู่ใส่ แล้วพ่อมันก็บ่ได้ยินเสียงมัน เสียงอะไรบ่มีเสียงทั้งสองเครื่องเลย ตั้งไว้แล้วแล้วมือมันไปกดอีกทุกเทื่อ พ้นคตินี่แล้วจะบาทกว่า
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดบาท โอ้ยให้ก็ให้บาทหนึงคุ้มโพดโทษ
โดนๆไหนเธอนึงเนาะ ก็ต้องให้ให้คุ้มอันนี้ของครูหมอนอิง จากพ่อนพรัตน์
มีด้วยเหรอคะ
ของครูหมอนอิงสองร้อย ของพี่แองจี้สองร้อยอ่ะ
ค่ะ อันนี้
ฝาก
ให้พี่แองจี้น้ำด้วยจ้า
สองร้อยคนละสองร้อยนะครับจากพ่อนพรัตน์นะครับ
ขอบพระคุณพ่อนพรัตน์นะคะ ขอบพระคุณลุงพล
สวยเหมือนเดิมนะครับครูหมอนอิงสวยเหมือนเดิม แพ็คคู่ครับพี่กับน้อง สุดยอดแล้วได้มาไล่จากลุงนะบาทหนึ่งนะ
มีใบเดียว ให้หลายหลายไม่ไทยให้หลายค่ะ
เอา เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นโอนรวมรวมกันมามันมันลงท้ายด้วยเก้าไงสี่สิบเก้าอย่างสิผมกับบ่มีเหรียญเออผมก็เติมให้เป็นแบ่งห้าสิบ กับได้บาทหนึ่งอ่ะ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย มานแล้วล่ะพี่น้องได้ได้ให้มาไล่อีหลามื้อนี้มานแล้วล่ะ
พระเอกอารมณ์ มันไปตั้งใจลงของ
อ่ะ เดี๋ยวอัพคลิปนี้แล้วก็จะไป พาน้องๆเขาคอกนะครับให้อาหารน้องๆนะครับบ่ว่าจะเป็นแพะเป็น ไอ้ กระต่ายนะครับ แมว ซึ่งกระต่ายอากาศร้อนคักหลายพี่น้องเอ้ยสงสารน้องแต่ละโตแหม จักเพิ่นสิเป็นกันอยู่จังใดจักสิลุมแรงนี่บ่ดอกพี่น้องถ้าสิร้อนแนวนี้เนี่ยเพิ่งเข้าเดือนมีนานะครับ เพิ่งจะเข้าเดือนมีนาแต่ว่าอากาศแบบนี้นี่อู้ยขนาดคนยัง บ่ฮู้สิอยู่สิเซาครับ
เคยได้ยินไหมหน้าขาวเหมือนเตี้ย อะไร แม่ฮัก หน้าขาวเหมือนเตี้ยแม่ฮักรู้จัก เหมือนอะไรนะ หน้าขาวเหมือนเตี้ย เตี้ย เตี้ย เตี้ยกระดาษ
อืมกระดาษไม่น้อยไม่น้อย
เยี่ยโอ้
อันนี้งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหมือนกับมะเขือเทศกับบัวลอยไหม
สวยไหม
โอ้ แม่ฮักได้ยินอะไรเทศเทศไหมว่าท่าน นอนหลับอยู่ได้ยินเทศไหมว่าท่าน
ไม่นั่งอยู่นี่แม่ฮักได้ยินเทศไหม แม่ฮักบอกฟังไม่ได้ยินนะ แล้วทำไมถึงไม่ได้ยินอ่ะ ก็มัน
นี่คนที่สามนี่
ทำไมจะไม่มีมะเขือ
คนแรกพ่อใหญ่สร้าง
ไม่อยาก
คนสองบ่าวอีสาน
ไงว่าท่านจ้ะ
บ่มีเวียถือโทรศัพท์ย่างหาแต่บักไอ้บ่าวโทนบ่าวโทนนี่ <laughs> แต่ละคน
เล็กหน่อยร้ายเว้ยเดี๋ยว
ตามหมอสั่ง
เจ้าเจ้าขวด
ลืมอะไรไหม
ตามหมอสั่ง
พ่อจิตาบอกว่า
เพิ่นเพิ่นไม่ได้ตั้งใจไทยเฮาดอกแต่เฮามายืนขวางซื่อ เออ เพิ่นกับพยายามเฮ็ดนายเฮาว่าไปมึงหนีออกหนี ออกออกจากเฟรมออกจากเฟรมเลยเพิ่นที่ไทยหลานสาวเพิ่นไม่ดี
ไม่
เพิ่นเฮ็ดตาอยู่สิล่ะ
บางกล้องเพิ่นอีกแล้ว
เออว่าเฮ็ดตา นี่แม่นี่แม่
ส่งซิกป่ะ
เออ
ส่งซิกให้เขายางลบป่ะ
นี่แม่ เออนี่แม่นี่แม่ เออ
ส่งซิกได้เขาก็บ่ลบป่ะโอ้ยงานนะ
แน่นอนอีหลีวะ
โอ้ย ส่งซิกแนวไหนแนวนั้น คือ
เดี๋ยวนะ
เราขอติตา
เอาไปไปใกล้มัน
อย่างหัวลอยอย่างกัน
เอาแล้วเนาะ
ไปไปสิไปสิอยู่สอดแจ้ง เพิ่นมีนัดกับหางเครื่อง เพิ่นเพิ่นมีนัดแจกทิปหางเครื่องมื้อแลง
ผู้ใด
พอจิตะ
พ่อตาแจกที่บอก
อ่ามีนัดแจกทิปมื้อแลงสิอยู่สอดแจ้งพุ่นนะ
แจกผิด
<laughs>
ทำว่าบ่ได้ล่ะ
ก็ได้แก่ชนวนค่ะ
แม่กับอุ้งยิงอะไรได้ก้อนเขาอ่ะ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานรถตู้นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับ ครอบครัว และ ทีมงานทุกท่านนะครับ เดินทางไปมาปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ไปเป็นกำลังแรงใจกันได้ครับพี่น้องมื้อแลงอยู่ที่อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมิธสกอนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ